ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมาตามต่อสูตรคุณยายนะคะงวดวันที่14นะคะมีใครมีโชคมีลาภกับคุณยายไหมคะคุณยายก็ฝันดีนะคะฝันเห็นคนตายเนาะอ่ะแล้วก็ตัวเลขของคุณยาย02เข้าตรงๆนะคะค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ก็อันเดิมนะคะเอามาเบิ่งกันนะแม่ปากกาเขียนกันนะเพิ่นบ่รู้เด้ว่าออกตัวใด93บ่ฮะ 930292นะคะโอ้2มาจริงๆนะคะท่านผู้ชม
ขึ้นแต้ม
อ่ะสูตรนี้เข้าในสูตรนะคะแต่ว่าคุณยายบ่ได้เจาะให้เนาะคุณยายเจาะ12
เข้าอยู่ กับ01เด่นเด่นเบิ่งเอาเด่น
คุณยายให้เด่น 2นะคะท่านผู้ชมเข้าเด่น2นะคะนี่สูตรตรงนี่หลุด
เรียกได้คือกัน
เขาแต่เลขเด่นเนาะสูตรตรงเขาแต่เลขเด่นนะส่วนมากอ่ะแต่ว่ามาเข้าหางหมาเนาะ02
แต่ว่าหากจะเลขเด่น นี่เด้นี่เด้
เอออยู่จอมเลยตัวนี้เนาะ
หน่อยบ่หั่นน่ะมีแต่ 02 02บ่แม่นหน่อย
โอ้เนาะอ่ะงวดต่อไปนะคะคือวันที่
เอาแม่ เลขสรุปแม่สรุปมาให้เพิ่นเบิ่งแหน่
14 เอาสรุปบ่เออลื
เออ
มโอ้เลขสรุปคุณยายกับเข้านะคะเจาะ4
สรุปแม่
5ชุดอีกนะคะอ่ะเข้า02นะคะอ่ะตามต่อ
ของเพิ่นบ่อยู่ซื่อ
นะคะท่านผู้ชมค่ะตามต่องวดวันพุธนะคะคือวันพรุ่งนี้วันที่14นะคะเดือน12นะคะปี65เนาะอ่ะตามต่อนะคะ
หวยลาวนำเนาะ
ค่ะเขียนหมดเลยค่ะคุณยายอ่ะคุณยายสรุปให้ดูอีกแล้วนะคะ
เขียนผลออกนำอยู่บ่
ค่ะเขียนหมดเลย
เสียงผู้ใดไขประตูดิโอเด้พุ่นผู้ใดมาหั่นเฮาเฮ็ดผลออกนำอยู่แม่นบ่
จ้ะ
สรุปก็ได้
เปิดประตูให้บักหักก่อนแม่มันออกไปอีกแล้ว
<laughs> พูนพูนพูนผู้ใดมาพูนพูน
จอกนี่แหละลูกจอกนี่
ค่อยไปค่อยมาบ่น่ะนาย ค่อยไปค่อยมา ค่อยตอดไปก็ได้ลิเออค่อยไปค่อยมาล่ะ จอดทันละ
แม่ กระดาษทิชชู่อยู่ไหน ไปที่เช็ดมันตามนี้นี่แหละ
สรุป90
นี่เอามาแค่นี้แล้วก็มาล้างสิมาฉีดล้างก่อน
ที่บ้างไว้แบบ
เออ ก็ต้องฉีดล้างโอ้ไม่มีห้าง แม่ถึงบอกให้ไปเอาชุดออก ก็ยาสระผมใส่นี่ยาสระผม ห้องน้ำอยู่แบบนี้
เล่มเปิดไว้อยู่บ่
เปิดตัว
เออเขียนให้ท่านผู้ชมกันเด้อบัดที่นี่
เขียนแล้วหรอบอก
9ชุดยังบ่ทันได้เขียนแล้วนาย
เขียนแล้วแล้วย้ำตัวเลขให้เพื่อนไม่ยาย นี่รายการโอ้ย หมาก็ได้ หอดใส่ละยาย
<laughs> เป็นตาสั่งเนาะ
แต่จักชุดละยายโอ้นี่บอกคุณยายเขียนไว้บ่
จ้า
เออเอาลอกมาลอกมาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
ป้าที่มีแต่
มักอยู่เลขคุณยาย สรุปคักๆล่ะติสรุปคักๆวงกลมให้นำแน่เด้อเอาคักไปอีกเด้อ
ว้าย จักสิคักส่ำใดแล้วเนาะท่านผู้ชม ก็ว่าเป็นคักอยู่นั่นล่ะว่า เบิ่งเอา6 7 8อ้าว
9อีกชุดหนึ่ง
ตัวใดระบาดที่นี่ <laughs> 2 4 2 3 9แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ03ไปแล้ว13 12
3 6
36 63 93 ได้ได้ไม่เป็นไร
เอา ยายเฮ็ดกลับยายเฮ็ดกลับของแม่น บ่
47แล้วก็23 24เหลือ69นะคะคุณยายใส่ล้งไปเลยจ้าตัวไหนที่คุณยายชอบสุดๆวงให้หน่อย
โอ
เอาตัวชอบสุดๆอีก ตัวเดียวก็ได้
โอ้ยปากกา เอาไม้ก้อนปากกานั่น เดียวบ่
ตัวเดียวก็ได้แล้วแต่คุณยาย
บ่เดียวเพิ่นน่ะบ่เดียวเพิ่นน่ะ เอา4ชุดนะคะ
เอาคุณยายฝันเห็นเด็กน้อยคือบอก13นั่น
เอา แม่นอยู่บ่
เอ้า
ลืมตัว
ฝันเห็นเด็กน้อยถือจานมา3คนจานมันศูนย์บ่วะ
6 ชุดก็พอนะท่านผู้ชม
ฮะ คุณยายจานมันศูนย์บ่ท่านผู้ชมคะ
บ่แน่แหล้ว
ตีว่าจังใด คุณยายฝันเห็นเด็กน้อยฝันเห็นเด็กน้อยนี่ก็มีโชคแล้วเด้
ย่างกินข้าว ย่างกินตามก้นกัน
บ่
ถือถ้วย
โอ
กิน้
ย เฮาคือเล่าลงเร็วแท้ข้อยเลยบ่ได้เอาไปเล่าวิเคราะห์เลย
ก็ตามก้นกัน <laughs> จังเรามาให้เพิ่นใหม่ก็ฟังใหม่ก็ได้ดอก
เอายาย บ่ ลงบัดทีนี้เดี๋ยวคุณยายก็ไปฝันอีกมาเล่าอีกเด้อมาย้ำอีกนะคะ
จังเราอีก จังย้ำอีก
เดี๋ยวเฮาก็จังย้ำอีกก็ได้เนาะมีหยังก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะท่านผู้ชมคะ
มื้ออื่นก็จังย้ำอีกเนาะ เดี๋ยว ท่านผู้ชมก็ฟัง
เฮาบ่ได้ไป
เราเพิ่นฟัง
อัดคลิปเอาแต่เลขคักๆนะคะก็มาฟังมาวิเคราะห์กันเป็น
โอ้สามงวดนี่คือคักนะฮะสามหลายหลาย
หมู่เป็นเพื่อนกันไปนะคะท่านผู้ชม
สามหลาย ติดสามคักตัว
เข้าหลุดจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้นะคะท่านผู้ชมค่ะสูตรก็ มีเข้ามีหลุดเนาะก็ เป็นแนวทางนะคะเป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะคะเลขสูตรเนาะแล้วก็สถานที่
02
ศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่นั่นแอดก็ได้ไปขอกุมารให้นะคะแล้วก็ กระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะท่านผู้ชมเอ้ายายกระดิ่งเงินกระดิ่งทองก็ได้3ได้8ได้1ขึ้นมาเด้
เอาแม่นอยู่บ่
ตัวเลขมันจะอยู่นี่แหละนะท่านผู้ชมค่ะ
มักสามเลยในใจ
เนาะคุณยายมักสาม
ก็กูสิมักสามกูฝันเห็นเด็กน้อยนำก้นกันสามคน
สามคนคุณยายคือเก่งแต่ฝันละจำได้แอดเล่ละลืม
จักมันสิแกล้งเด้
ฝันเมื่อคืนนี่ลืมแหม
ฝันสิแกล้งเนาะ
โอ้ย
ฝันสิแกล้งจากคิวเด้
เอายายข่อยฝันข่อยคือลืม
เนื้อแม่นางคอเอ้ยเข้าเลย
จำบ่ได้
บนล่างนำกันเลยนี่อ่ะ บนล่างเด้อ
ค่ะ คุณยายขอขอบพระคุณคุณยายมากๆนะคะ
จะได้02คือเขาตรงค่ะค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ด้วยเด้อให้โชคๆมันๆคนน้ำย่ายก็ได้